สวัสดีครับผมบอยเอ็กคาเวเทอร์นะครับโอ้ยสวัสดีพี่ยังพี่ๆเพื่อนๆสายจกทุกท่านนะครับ ปีนี้นี่ งานไม่ค่อยจะดีเหมือนทุกปีทุกปีนะครับทุกคน ใครจะมาขับจังหวัดจันทร์ก็ ลองเปลี่ยนแผนดูนะ <laughs> ไปหาถ้ามีงานตรงไหนที่มันนั่นก็ขับไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งขยับขยายนะเพราะปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ โซนจันทบุรีระยองนะครับมันงานเริ่มจะตันนะครับ พวกงานรถดำงานแมคโครเนี่ยเริ่มจะตันแล้ว เพราะว่าอย่างว่ามันมีเรื่องเศรษฐกิจเข้ามาด้วยนะเรื่อง ผลไม้อะไรเงี้ยนะปีนี้มันปัญหาเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่งานแมคโครมันก็ คอยรับผลกระทบไปด้วยนะครับเป็นห่วงโซ่ <laughs> นะครับ ใครที่ อยากมาลอง ขับแถวจันทร์บ้างแถวจันทร์ ได้ค่าแรงแพง ก็ใช่อยู่นะครับแต่ว่า คือทุกปีงานมันเยอะปีนี้งานมันน้อย นะครับอย่าง มัน การแข่งขันมันสูง ใช้ประสบการณ์และฝีมือสูง นะครับ เรามือสมัครเล่นหรือว่ามือใหม่นะครับหัดมาอยู่แถวนี้เนี่ย ก็จะ ลำบากเอาเรื่องกันนะ ใครผ่านได้ก็ผ่านนะครับใครผ่านไม่ได้ก็กลับไปจุดเดิมกลับไปหางานที่เดิม งานบริษัทงานหลวงอะไรเงี้ยนะครับ งานมันก็อย่างที่ผมบอกนะครับมีทั้งยากทั้งง่ายนะงานแถวเนี้ย ง่ายก็ง่ายเกินยากก็ยากมากโอ้น้ำแตกน้ำอะไรวะเนี่ย นี่น้ำมาจากไหนเนี่ย ชั้นซ้ายชั้นซ้าย ไม่แตกริมบ่อดันมาแตกนอกบ่อเนี่ยนะ อะไรเนี่ย ดินจะเป็นดินดำๆนะครับเห็นอย่างนี้คิดว่าแห้งนะเอาไปถมเนี่ยรถดำน่าจะลื่นนะเนี่ย เหยียบลื่นนะเนี่ย นอกจากตุไว้แล้วก็ตากไว้ปาดขึ้นยอดอีกนี่ถ้าถอย ดำไปถอยไปเนี่ยอาจจะลื่นนะเนี่ย ดินลักษณะเนี่ยแต่ว่าก็ทำง่ายกว่าดินปกติ <laughs> ส่วนมากดินแต่นี้จะทำยากมากเลยนานๆจะเจอดินลักษณะนี้ที ซอยอย่างเดียวนะซอยอย่างเดียววันนี้ แต่งเดี๋ยวแต่งทีหลังตักไปแต่งไปแล้วดำรอนานนะครับเดี๋ยวหาเราใส่ลำอีก รถดำชอบวิ่งกับผมนะรถดำอ่ะเอาตักอย่างเดียวไง เวลาแต่งก็แต่งทีหลัง เวลาแต่งก็แต่งตอนพักเที่ยงอะไรเงี้ยเลิกงานตอนเย็นอะไรเงี้ย นะครับ แต่ว่ายังแต่งโซนที่จุดที่มัน ไม่สามารถที่จะแต่งได้ลงชั้น2อะไรเงี้ยนะ ลงชั้นต่อไปไม่สามารถแต่งได้เราก็ต้องแต่งทิ้งไว้ตั้งแต่ด้านบนนะครับ ถ้าถึงข้างล่างก็ เดี๋ยวแต่งอย่างจุดที่มันเข้าได้เดินได้แต่งได้อะไรก็แต่งที่หลัง พอเราดับมันจะได้ไม่ต้องรอครับว่า เขาวิ่งไปเที่ยวเราก็ตักไปเที่ยวกัน เราได้เราก็ได้งานไปเที่ยวเนี่ยเวลาวันวันหนึ่งก็ไม่ได้มันไม่ได้นานนะแป๊บเดียวก็หมดเวลานะ8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงแต่งานแบบงานจังหวะเร่งๆเร่งๆไม่ค่อยได้ดูเวลาเนี่ยแป๊บเดียวเวลาไปถึงนะเวลาเร็วแล้วก็เดินเร็วแล้วกัน อยากว่าประสบการณ์ความคิดนี่เหมือนกันนะบางคนว่าตักไปแต่งไปก็ไม่เสียเวลาต้องมาแต่งที่2-3 ครั้งอะไรเงี้ย แต่ก็จะเสียเวลารถดำหน่อยรถดำจะรอไงเพราะว่าตักไปด้วยแต่งไปด้วยนะ อย่างตักอย่างเดียว มันก็จะลำบากเราตอนที่เราลงไปแต่งอะไรเงี้ยเวลาเขาพักแต่เราดันไปแต่งบ่อแต่งอะไรเงี้ย แต่มันก็ได้ยากเสียยากนะครับแต่สำหรับผมเลือกที่จะ ตักน้ำก็ตักเที่ยวก็ตักอย่างเดียวไปก่อน แต่งเฉพาะจุดที่มัน เข้ามุม หรือว่าเป็นจุดอับ รถดำรถไมคโครไม่สามารถที่จะเข้าไปแต่ง รอบสองได้อะไรเงี้ยนะ ต้องแต่งออกมาเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าจุดมันกว้างๆเงี้ยก็ ตักไปก่อนเดี๋ยวให้แต่งทีหลัง สายใหญ่ๆได้เปรียบสระ ไร่2 ไร่3 ไร่เงี้ย แต่งเฉพาะมุมอย่างเดียว เราเสียเวลาที่ก็ตอนทำเบิร์มทำชั้นนะฮะ ส่วนตรงกลางอะไรก็ตักอย่างเดียวเลย สายใหญ่ไม่ได้เปรียบตรงนั้นแหละได้งานได้การ ออนใหญ่เปิดมุมได้เปิดแนวได้โอ้สบายเลยขี่หลังตักเพลินเลยนี่ แต่อย่างว่านะการวางแผนมันขึ้นอยู่การวางแผนด้วยได้เยอะได้น้อยนะ อย่างไมโครเก่งรถไถไม่เก่งก็เอาเรื่องกันนะวางแผนที่เทที่ดำไม่ถูกเนี่ยดักหน้าดักหลังก็ตายเลย โดยเฉพาะดินเลนดินเละดินลื่นนะครับดินเปียกน้ำอะไรเงี้ยยิงต้องวางแผนดีๆนะ บ่อชั้นเดียวยาวเลยนะครับไม่มีเบิร์ม เพราะว่ามันค่อนข้างจะ เป็นบ่อร้อยต่อนะครับร้อยต่อ ร้อยเก่าเขาขุดมาไงเราต่อไปแบบนั้นนะไม่ใช่บ่อใหม่เปิดทั้งลูกเลยนะครับ ไปร้อยต่อบ่อ และอย่าง มองดูแล้วเจ้าของไม่น่าจะชอบเบอร์มะชอบแบบ ชั้นเดียวยาวลงไปเลยนะครับได้บอกกว้างดี น่าจะลักษณะแล้วเจ้าของแหละต้องอามใจเจ้าของด้วย ไอ้จะขูดอย่างเดียวไม่ได้อามใจเจ้าของเจ้าของอยากได้แบบไหน ขัดใจเขาตลอดเวลาก็ไม่ได้นะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้หนึ่งไอ้บ้า อยาก รีบเลย เดี๋ยวตกสระหรอก